สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกันในวันสงกรานต์อันเป็นสงกรานต์พิเศษใน ช่วงยุคโควิด ดังนั้นก็เราก็เป็นสงกรานต์ที่ต้องห่างกันนะคะดิฉันก็จะขอ ทำหน้าที่แทนพวกเราบางส่วนซึ่งไม่มีโอกาสก็จะ สรงน้ำพระพุทธรูปแทนนะคะแล้วก็ จากนั้นเราก็ ทักทายกันจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะให้เกิด สิ่งที่เป็นสิริมงคลสำหรับปีนี้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเริ่มด้วยสรงน้ำพระพุทธรูป ก็ไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆเลยนะคะ พระพุทธรูปก็นอกจากปกติดิฉันก็จะแนะนำ อีก องค์หนึ่งก็คือเป็นพระไภสัชคุรุเพราะเห็นว่าปีนี้เรา พบกับโรคภัยไข้เจ็บมากก็จะเห็นว่าในพระหัตถ์ของท่านก็จะมีหม้อยา แล้วก็มีเฉลวนะฮะก็เป็นพระพุทธรูปปางที่ เกี่ยวกับการรักษา นะฮะโรคภัยไข้เจ็บก็นิมนต์มาเป็นพิเศษสำหรับปีนี้นะฮะเพื่อเป็น สิริมงคลให้กับพวกเรา ปีนี้เราก็ ในวาระสงกรานต์ ซึ่งเป็นปีใหม่ตามคติที่ คนในย่านอุษาคเนย์รวมทั้งประเทศไทยถือเป็นปีใหม่ เราเคยมีประเพณีในการรดน้ำดำหัว แล้วก็ทำบุญ นะฮะที่วัด ปีนี้ก็เป็นสงกรานต์ที่อาจจะเงียบเหงา นะ แต่ว่าในความเงียบเหงา มันก็มี ข้อดีของมันที่ทำให้เรากลับมานั่งทบทวน หลายๆอย่างในวิถีชีวิตของคนใน ยุคนี้นะฮะ อย่างไรก็ตาม ในฐานะที่เราเป็น ประชาชนซึ่งอาจจะใช้ว่าเป็นพลเมืองที่ก้าวหน้า ทุกๆท่านนะฮะไม่ว่าท่านจะมีบทบาท ในอดีตปัจจุบันหรืออนาคตก็ตาม แต่คนที่ใส่ใจในเรื่องราวของ ประชาชนคนอื่นๆใส่ใจในเรื่องคนอื่นที่นอกจากตัวเองเราก็ถือเป็นพลเมืองที่ก้าวหน้าทุกท่าน นั้นก็ขอให้ ท่านนะฮะมี ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจและก็พลเมืองที่ก้าวหน้าดังที่ดิฉันได้ อ้างถึงเมื่อกี้นะฮะรวมทั้งประชาชนทั่วไป เราต้องดำเนินชีวิตต่อไป ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรการเมืองจะเป็นอย่างไร โรคภัยไข้เจ็บ และรวมทั้งเศรษฐกิจซึ่งจะหนักหนาสาหัสอย่างไร นั้นก็ขอให้ คุณพระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะคะรวมทั้งอำนาจคุณงามความดีของพี่น้องประชาชนทุกคนนั้นเนี่ยได้ช่วยกันได้ปกปักรักษา พี่น้องเราทุกคนให้ ผ่านพ้นปีนี้ จากทุกข์แห่งโรคภัยไข้เจ็บนะฮะแล้วก็ทุกข์ของเศรษฐกิจ ซึ่งมันมี ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการเมืองอยู่แน่นอน งั้นก็ขอให้ ทุกท่านผ่านพ้นไปด้วยดี ด้วยพลังใจที่เข้มแข็ง แล้วก็มีความปรารถนาดีต่อ ประชาชนไม่ใช่แต่เฉพาะคนไทยทั้งโลกด้วยค่ะให้ผ่านพ้นปีนี้ไปด้วยดีแล้วเดนเชื่อว่า หลังโควิด ชีวิตของคนเนี่ยจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปพอสมควร เพราะนั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งการทบทวน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด นะเพราะว่าชีวิตต่อไปก็คงจะไม่เหมือนเดิม แต่สำหรับประชาชนที่ก้าวหน้า จะเป็นอย่างไรชีวิตก็ต้องอุทิศให้กับสังคม นะคะแล้วก็กับประชาชนทุกชนชั้นอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นก็ขอให้ผ่านพ้นปีนี้ไปด้วยความ เรียบร้อยสุขภาพดี แล้วก็สามารถสู้เศรษฐกิจ นะแล้วพร้อมใจกัน ต้องต่อสู้ทางการเมืองต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ